เริ่ม
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพวกเราก็อยู่อ่ะเดี๋ยวเราก็ทำงานกันไปด้วยนะคะ เดี๋ยวฝากถือพี่หน่อย นี่นะคะเราก็อยู่นี้ที่ซี ดี ไอ พี นะคะ ที่อุทยานอุทยานเนาะอุทยานวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยเลยนะคะ ซึ่งเราก็เป็นศูนย์วิจัยแลบวิจัยของบริษัท ซี ดี ไอ พี ซึ่งทำให้บริษัท FureFoo Pacific เกือบทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็กำลังออยู่ในกระบวนการสกัด Hyaluronic acid จากเห็ดหูหนูขาวนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าเครื่องมือที่เราจะดูดมาเป็นเครื่องมือแบบไหนกันนะคะ ซึ่งพวกเราอ่ะทำงานกันเข้มข้นมาก แล้วเนี่ยน้องพวกเราทุกคนอ่ะก็ตื่นเต้นมากทำงานกันไม่ทันแล้วนะคะ ตอนนี้ อยากให้ทุกคนแนะนำตัวหน่อยเอาโอเคเริ่มจากคนแรกน้องชื่อ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่ออังคณาบุญเติมค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ เออคณะวิทยาศาสตร์เอกเคมีค่ะ
เย้ คนต่อไป
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกมลทิพย์น้อยรักนะคะ ชื่อเล่นชื่อชมพู่ค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ
คณะ
คณะเทคโนโลยีการเกษตรค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะ ตรีชฎามารยาพรนะคะ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะมหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่ค่ะ เย้
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิราพรอาสานะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องกุ๊กกิ๊กค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีอ่าคณะเทคโนโลยีการเกษตรเอกฟู้ดไซน์ค่ะ
เย้ คนนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกนิกาเสือแสง ชื่อเล่นชื่อส้มค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ค่ะคณะ
คณะอะไรจ๊ะ
วิทยาศาสตร์ ภาควิชาเคมีค่ะ
เย้ คนนี้คนหนึ่งอย่าลืมอย่าลืม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจุฑามาศบุญอาจ ชื่อแฟมค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะเทคโนโลยีการเกษตรค่ะ
เย้ วันนี้นะคะพวกเราก็ทำเรื่อง Hyaluronic acid นะคะ ซึ่งเป็นสารสำคัญจากเห็ดหูหนูขาว ซึ่งกระบวนการสกัดเนี่ยไม่ง่ายเลยนะคะ ยากมาก แต่ว่าพวกเราเนี่ยก็ทำงานกันมา เข้มข้นมากนะคะ ก็ทำกันมาได้นานแล้วนะคะ อยากจะบอกเลยนะคะว่า FureFoo อะค่ะสูตรใหม่นะคะกว่าเราจะทำออกมาได้ใช้เวลาหนึ่งปีเลยนะคะ ซึ่งคนที่ถ่ายให้ปอยอยู่ชื่อคุณจุนะคะ เป็นหัวหน้าแลบวิจัยที่นี่ เขาจะรู้ดีเลยค่ะว่าการขึ้นทะเบียนสบสามเนี่ยยากมาก พี่จูเล่าให้ฟังหน่อย พี่จูพูดไปด้วยว่าทำไมยากยังไงบ้างคะ
ทะเบียนสบสามใช่ไหมคะสบสามเนี่ยมันจะเป็นการขึ้นผลิตภัณฑ์เสริมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะจะขึ้นยากกว่าสบห้าที่เป็นวัตถุดิบทั่วไปที่ประเทศไทยใช้มาก่อนแต่ของคุณปอยนี่ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีวัตถุดิบ ค่อนข้างที่จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็มีคุณภาพนะคะ
คือเราจะต้องตรวจวิเคราะห์อะไรบ้างคะ
สบสามเนี่ยจะต้องตรวจวิเคราะห์พวกโลหะหนักนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกเชื้อก่อโรคทั้งสี่ชนิดที่อย.กำหนดไว้นะคะ
มีอะไรบ้างคะ
มี Staphylococcus aureus E. coli Pseudomonas แล้วก็อะไรอีกนะอีกอันหนึ่ง
มีอ่า
หนึ่ง
Pseudomonas แล้วก็โคดีโคดีเดีย
ขอเอ่อแคนแคนดิดา
แคนแคนแคนดิดาแคนดิดาแคนดิดาคือเชื้อรานะคะ
โอเค ใช่ค่ะ
คือจะต้องมีให้ให้ครบเลยว่าห้ามมีเลยนะคะ แล้วก็เอ่อจะเล่าให้ฟังว่าทำไมมันถึงยาก เพราะว่าคือการขอสบสามเขาเรียกง่ายๆภาษาสั้นๆ คือการขอสารใหม่
ค่ะ
ปกติโดยทั่วไปถ้าเราขอสารที่มีอยู่แล้วค่ะเขาเรียกว่าสบห้าคือสารเก่า แต่สารใหม่เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ใหม่มากอะค่ะ เราจะต้องยืนยันข้อมูลทางวิชาการเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการตรวจการปนเปื้อนของจุลินทรีย์ หรือว่าข้อมูลการตรวจหาประสิทธิภาพจากใบ certificate นะคะ จากแหล่งผลิตนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถามว่ายากไหมยากมาก แต่คุ้มค่าไม่คุ้มเนอะ
ค่ะคุ้มมากคุ้มมาก
คุ้มมันคุ้มมากกับเวลาแล้วก็คุ้มทำให้คนน่ะรู้สึกเลยว่าแบบได้ใช้อะไรที่ปลอดภัยและที่สำคัญคือเห็นผลว่ามีประสิทธิภาพ แต่ว่าแต่สำหรับปอยรู้สึกดีใจที่คนก๊อปไม่ได้ เพราะว่าถ้าจะก๊อปก็คงใช้เวลาอีกหนึ่งปีอะค่ะ ดูสิว่าพวกเราจะทำแต่ละอย่างมันไม่ง่ายเลยนะคะ เราต้องใช้
เชิดใส่ด้วยนะคะเชิดใส่ด้วยนะคะ
มีคนคอมเมนต์อะไรบ้างอะ
อ๋อพี่ปอยน่ารักจังทั้งสวยทั้งเก่ง
ขอบคุณมาก วันนี้ไปถ่ายปกหนังสือลิปแมกกาซีนมาค่ะ
ออกขายเมื่อไหร่คะ
อีกสามวันจริงๆ
โอ้อีกสามวันเหรอคะโหสุดยอด
ปอยตกใจมากคือวันวันนี้ไปถ่ายปกหนังสือลิปแมกกาซีนนะคะ
ค่ะ
เอ่อของเสื้อผ้าแควินคาย
ค่ะ
แล้วก็เขาก็บอกว่าอีกสามวันนะก็จะออกปอยก็เลยโอ้ my god
อ๋อจำได้แล้วพี่ผู้จัดการฝ่ายผลิตเขาก็แจ้งมาบอกว่าทำสามวันเสร็จเลยสำหรับคุณปอย
จริงปะ
ใช่ใช่
ต้องให้ปะคะ พวกเราอะค่ะ
สุดยอดขอบคุณ
เดี๋ยวพวกเราอะจะไลฟ์ให้ดูกระบวนการพวกนี้อยู่บ่อยๆนะคะ ก็อยากฝากทุกคนด้วยว่าเราจะสวยอะเราจะดูดีเราต้องเริ่มต้นที่สุขภาพแข็งแรง เราต้องเลือกทุกสิ่งทุกอย่างที่ปลอดภัยและน่าเชื่อถือนะคะ พวกเราตัวแทนจากนักวิทยาศาสตร์ทั้งหมด ส่วนใหญ่ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ภาควิชาเคมีปีสี่ทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
ภาคอาหารด้วย
น้องอยู่ปีสี่นะ ไม่ใช่ปีหนึ่งนะคะ
ปีสี่
ปีปีอะไรนะปีสามด้วยเหรอ
ปีสาม
ปีสี่พวกเราเด็กปีสี่หมดแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็พวกเราเนี่ยก็ตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนาคตของชาติจริงๆ ในอนาคตเราไม่ใช่แค่จะผลิตบางสิ่งบางอย่างแค่อาหารเสริมนะคะ ปอยเชื่อว่าทุกๆอย่างที่เป็นเกี่ยวกับช่วยมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรรักษาโรคที่มาแทนสารเคมี หรือจะเป็นการศาสตร์ใหม่ๆที่เอาหลักการธรรมชาติหรือหลักการทางวิทยาศาสตร์นะคะมาทำให้คนเนี่ยมีชีวิตที่สบายขึ้นน่าอยู่ขึ้น ปอยคิดว่าพวกเราอ่ะในฐานะที่เป็นนักวิทยาศาสตร์นักวิชาการนะคะพวกเราจะตั้งใจเต็มที่ในการ
พัฒนาผลิตภัณฑ์
ทำค้นทำเหมือนค้นพบสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาซึ่งก็ต้องขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะโดยเฉพาะศาสตราจารย์ ดรเภสัชกรจิรเดชมโนสร้อยซึ่งเป็นอาจารย์ของปอยแล้วก็ศาสตราจารย์ดรเกียรติคุณเภสัชกรอรัญญามโนสร้อยนะคะที่ ดูแลแล้วก็ประสานวิชาพวกเราเป็นอย่างดีมีหลายท่านนะคะมีรองศาสตราจารย์มรกตซึ่งสอนวิชา biology นะคะ microbiology จุลชีววิทยาแล้วก็มี รองศาสตราจารย์ยุทธนาสมิตะสิรินะคะเป็นอาจารย์ภาค ชีววิทยานะคะซึ่งสอนปอยแล้วก็มีอาจารย์สาริกาเยอะมากเยอะมากพูดวันนี้ไม่หมดคือเราจะบอกว่าทุกๆคนน่ะ ทำให้พวกเราอ่ะมีมีแรงบันดาลใจที่ทำให้พวกเราได้คิดค้น แล้วก็ทำสิ่งดีๆมากมายให้กับทุกคนวันนี้ก็ บ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายแล้วค่ะ
ทำงานต่อ